สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Negative Effect นะครับ มีคำถามว่า ค่าสัมประสิทธิ์นะครับใน regression ไปจนถึง path analysis หรือว่า SEM นะครับ มันสามารถเป็นลบได้ไหมนะครับ มันเป็นสามารถเป็นลบได้ไหม ถ้านะครับมันเป็นลบแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ทีนี้ ในบางตัวแปรนั้นนะครับสามารถเป็นลบได้นะครับ ในบางตัวแปรสามารถเป็นลบได้ แต่ว่านะครับบางตัวแปรนั้นก็ไม่สามารถเป็นลบได้นะครับ บางตัวแปรเป็นลบได้นะครับนะถ้ามันเป็น negative effect อยู่แล้วนะครับ เวลาเราทบทวนวรรณกรรมมันเป็น negative นะครับ เราก็วิเคราะห์ออกมาแล้วเป็น negative เราก็ยอมรับได้นะครับ ไม่มีปัญหา ดังนั้นการที่อิทธิพลเส้นทางมันเป็น negative ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับ ดังนั้นนะครับอิทธิพลนะเชิงลบนะครับเกิดขึ้นได้ไหมได้นะได้นะครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคอนเทนต์หรือตัวแปรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับ ใช้เวลาในการอ่านหนังสือมากๆอย่างเงี้ยนะครับ คะแนนผลสอบมันก็ควรจะดีขึ้นนะครับ คะแนนผลสอบมันควรจะดีขึ้น นะครับ แต่ถ้าเกิดเรานะครับ ปรากฏว่านะครับเราไปเอา เวลาในการอ่านนิยายนะครับ อ่านนิยายนะแทนที่จะอ่านหนังสือนะถามว่ามันจะส่งผลบวกต่อคะแนนสอบไหมนะครับ มันน่าจะส่งผลลบนะนะครับ ถ้าเกิดเวลาอ่านหนังสือนิยายนะครับเพิ่มขึ้นคะแนนสอบมันควรจะลดลงนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะเป็นเชิงลบได้ แต่ถ้าเกิดนะฮะเราระบุว่านะครับเราว่าเวลาในการอ่านหนังสือ อ่าก็คือตำรานะครับ อ่านตำราหนังสือเรียนนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ คะแนนสอบก็ควรจะเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับอิทธิพลเชิงลบเกิดขึ้นได้นะนะครับขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามที่เราเลือกมานะครับมันเกิดได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดอิทธิพลเชิงลบนี้มันไม่สอดคล้องกับการทบทวนวรรณกรรมที่ผ่านมา ไม่สอดคล้องกับงานวิจัยที่ผ่านมา มันไม่สมเหตุสมผลนะครับอ่ามันไม่สมเหตุสมผล ยกตัวอย่างเช่น เราไปทบทวนงานวิจัยอื่นๆมาหรือทฤษฎีนะทฤษฎีบอกว่า เวลาในการอ่านหนังสือตำราเรียนนะครับ มันควรจะเพิ่มคะแนนสอบขึ้นนะครับ อ่านหนังสือมากขึ้น คะแนนสอบควรจะมากขึ้น ส่วนเป็นทฤษฎีใช่ไหมนะครับ หรือเป็นข้อเท็จจริงนะนะครับ หรืองานวิจัยที่ผ่านมานะแล้วปรากฏว่ามันเป็นลบนะครับ เป็นลบนะนะครับ มันเกิดขึ้นได้ไหมนะครับอ่ามันอาจจะเกิดขึ้นแต่มันไม่ควรจะเกิดนะครับอ่าเพราะว่ามันไม่สอดรับกับวรรณกรรม ไม่สอดกับของกับงานวิจัยที่ผ่านมา หรือมันไม่สมเหตุสมผลนะครับอ่าก็คือยอมรับไม่ได้นะครับ ยอมรับไม่ได้ ยอมรับอิทธิพลเชิงลบตัวนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีเหตุผลนะครับ ถ้าเราจะยอมรับนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราวิเคราะห์แล้วมันได้ negative มาเนี่ยนะครับอ่ามันควรจะต้องปรับแก้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กลับไปย้อนดู input data ข้อมูลที่ท่านป้อนมาเนี่ยมันมีความถูกต้องไหม ท่านได้ทำความสะอาดข้อมูลมาไหมครับ ถ้าข้อมูลท่านนะสะอาดนะทำยังไงนะนะครับ มันก็เหมือนกับเราทำอาหารนะครับทำอาหาร เวลาทำอาหารมาทานนะครับ ก็ต้องล้างผักล้างเนื้อนะล้างภาชนะล้างอุปกรณ์ทุกอย่างล้างวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ค่อยทำอาหารนะครับดังนั้นนะครับก็ต้องทำการทำความสะอาดข้อมูลก่อน สองนะครับตัวข้อคำถามมันมีคำถามเชิงลบไหมนะครับคำถามเชิงลบ negative question นะครับ ถ้ามีคำถามเชิงลบนะครับ ปรับทิศทางให้มันถูกต้องนะครับบางคนก็เชิงลบ บางคนก็เชิงบวกนะครับ ผสมกันนะดังนั้นถ้ามีคำถามเชิงลบก็ปรับทิศทางให้มันถูกต้อง แล้วก็รวมคะแนนให้ถูกต้องนะนะครับแล้วลองรันดูนะครับ มันหายไหมนะครับ ถ้าปรากฏว่านะครับ clean data แล้วปรับสกอร์แล้วนะครับ ปรับสกอร์ให้ถูกต้องนะครับ ก็ยังเป็น negative อยู่นะในขั้นตอนถัดมานะครับเราจะต้องลองทดสอบดูว่ามันมีปัจจัยอื่นไหมที่มีอิทธิพลและทำให้ทิศทางความสัมพันธ์มันผิดปกติไปนะนะครับวิธีแก้ก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ หาตัวแปรที่นะครับส่งผลกับความสัมพันธ์นั้นนะครับทำไมนะครับ แต่เดิมนะวรรณกรรมมันควรจะเป็นบวกนะแต่วิเคราะห์แล้วกลายเป็นลบนะครับอาจจะมีตัวแปรอื่นเข้ามากวนนะครับมันอาจจะต้องจำเป็นจะต้องมีตัวแปรอื่นเข้ามาร่วมด้วยในแบบจำลองไหม หรือนะตัวแปรที่เข้ามาร่วมด้วยนั้นจะต้องมีเข้าร่วมในลักษณะครับตัวแปรในโมเดล หรือตัวแปรที่มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับตัวแปรที่มีปัญหานะครับนั่นก็คือวิธีแก้นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามนั้นนะที่มีปัญหานั้น มันอาจจะเป็นลักษณะ non-linear ก็ได้นะครับ ดังนั้น การแก้ไขก็จะมีอยู่ สาม ทิศทางนะครับ สาม ทิศทาง หนึ่ง clean data ก่อนนะครับอ๋อไม่ใช่ สาม ทิศทางสิ ประมาณสี่นะประมาณ สี่ สี่ ห้า นะครับ สี่ ห้า ห้า วิธี หนึ่ง clean data ลองดูนะ clean data ทำความสะอาดข้อมูลดู มีข้อมูล ปนเปื้อนไหมนะครับ ปนเปื้อนไหมใน Data นะครับ ถ้า Data pure แล้วนะ บริสุทธิ์แล้วนะครับทำการนะครับ ตรวจสอบนะครับ สกอร์ที่เป็นคำถามเชิงลบเชิงบวกนะครับ มีทิศทางที่ถูกต้องไหม แล้วก็ทดสอบดูนะครับ ยังเป็น negative อยู่ไหมนะครับ ถ้ามันหายก็แสดงว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดข้อมูลนะครับ ถัดมานะครับท่านลองเพิ่มตัวแปรอื่นเข้ามา control ดูซินะ direction มันเปลี่ยนไหม นะครับ ถ้า direction มันเปลี่ยนก็แสดงว่าตัวแปรนั้นนะจำเป็นจะต้องมีตัวแปรอื่นเข้ามาร่วมด้วย control ด้วยนะครับ สอง เออไม่ใช่สี่สองเป็นสี่นะครับสี่นะครับตัวแปรนั้นจำเป็นจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับตัวแปรอื่นไหม มันถึงจะมี direction ที่ถูกต้องนะครับ ห้านะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของ non-linear ก็ได้นะครับ ลักษณะ non-linear linear ก็คือมีความสัมพันธ์เส้นโค้งนะครับ มันทำให้ความสัมพันธ์นั้นแทนที่จะเป็นบวกกลับเป็นลบก็ได้นะครับนะดังนั้นทิศทางในการนะครับพิจารณาก็นะครับให้พิจารณาตัว content ก่อน นะครับ content ก่อน ถ้ามันเป็นเชิงลบนะครับอยู่แล้วนะนะครับ content เป็นเชิงลบอยู่แล้วก็ significant ก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติอะไรก็อ่าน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 ค่าแปลผลไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวนี้เป็นการอ่านหนังสือ นิยายนะครับ นิยายสมมตินะ ผมก็ไม่ได้เชิงอ่าอ่านนิยายสมมตินะครับอ่าอ่านนิยายนะครับอ่าแล้วก็คะแนนสอบนะครับอ่าอ่านนิยายเพิ่มขึ้นคะแนนสอบลดลงอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็อ่า make sense นะฮะ make sense แต่ถ้าเกิดอ่านหนังสือตำราเรียนเพิ่มขึ้น แต่ว่าคะแนนสอบลดลง อันเนี้ยมันก็เอออ่าอ่านคะแนนสอบอ่านตำราหนังสือตำราเพิ่มขึ้น คะแนนสอบลดอ่าเพิ่มขึ้น อ่าอันนี้ก็ make sense ถ้าอ่านหนังสือตำราเรียนเพิ่มขึ้น แล้วคะแนนสอบลดลง อันนี้ไม่ make sense นะครับ พอไม่ make sense ก็ยอมรับไม่ได้นะนะครับ เพราะมันขัดแย้งกับความเป็นจริงนะครับ ขัดแย้งกับงานวิจัยที่ผ่านมาหรือวรรณกรรมก็ต้องปรับแก้นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ